หุ้น ASTS ร่วงแรงหลังประกาศซื้อคืนหุ้นกู้และออกหุ้นกู้ใหม่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า investing dot com AST SpaceMobile หุ้นเทคโนโลยีดาวเทียมสื่อสารร่วงแรง หลังบริษัทประกาศชุดธุรกรรมทางการเงินครั้งใหญ่ บริษัทได้กำหนดราคาการซื้อคืนหุ้นกู้แปลงสภาพอาวุโส สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์มูลค่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ที่ครบกำหนดปี สองพันสามสิบสอง โดยใช้เงินสดและการออกหุ้นสามัญคลาส A จำนวนประมาณ สอง ล้านหุ้น เพื่อชำระคืนผู้ถือหุ้นกู้ นอกจากนี้ ASTS ยังได้ออกหุ้นกู้แปลงสภาพชุดใหม่ มูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ครบกำหนดปี สองพันสามสิบหก เพิ่มจากเดิม แปดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ อัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี และราคาแปลงสภาพที่ เก้าสิบหกจุดสาม ดอลลาร์ต่อหุ้น แม้ดีลนี้ช่วยลดภาระหนี้และดอกเบี้ยรวม สิบสามจุดห้า ล้านดอลลาร์ แต่ตลาดมองว่าการออกหุ้นเพิ่มอาจทำให้เกิด dilution หรือการเจือจางมูลค่าหุ้น และสะท้อนว่าบริษัทต้องการเงินทุนมากกว่าที่คาดไว้ ยิ่งไปกว่านั้น Barclays ปรับลดอันดับหุ้น ASTS จาก Overweight เป็น Underweight พร้อมตั้งราคาเป้าหมายที่ หกสิบ ดอลลาร์ ต่ำกว่าราคาปิดก่อนหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญ ส่งผลให้หุ้น ASTS ร่วงลงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ท่ามกลางแรงขายจากนักลงทุนที่กังวลต่อการเพิ่มทุน และความผันผวนในระยะสั้น